ครับสวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับ นี้ผมก็ เปลี่ยนเจ้าวิ่งครับมารับตู้ที่ใหม่ครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะ ออกไปล้างตู้แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปจันทบุรีต่อครับผม วันนี้รถก็จะเลอะๆหน่อยครับ เจอแต่ฝนครับผม โอ้ล้างไม่หวัดไม่ไหวครับ เดี๋ยวไว้ไปล้างอัดฉีดที่ จันทบุรีอีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางไป ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม จะเริ่มเดินทางครับผม ก็ว่าจะออกไปหากินข้าวอยู่แถว ข้างๆมหาลัยนครพนมครับ มีร้านข้าวประจำอยู่แถวนั้นทำกับข้าวอร่อยครับผม อาหารป่าก็ รสเด็ดครับ กินข้าวแล้วค่อยเดินทางกันยาวๆครับ ก็ได้เดินทางมาถึงมุกดาหารแล้วครับผม นี่จะไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบครับผมได้เข้าแผงแล้วครับผมลูกค้าเขาแจ้งงานมาแล้ว แต่ว่าผมไปถึงมันก็ดึกเหมือนเดิมครับก็เลยไปเรื่อยๆดีกว่าครับอย่างน้อยก็ได้ ประหยัดน้ำมันไปหน่อยครับผม เราก็เดินทางไปเป็นเพื่อนกันครับผมค่ำคืนนี้ครับยาวๆไปครับ นี่เราก็ได้เดินทางมาถึงยโสแล้วครับผม เส้นที่ผมมาวันนั้นที่ว่า ฝนตกก็เละไปทั้งกี่โคลนครับนี่ครับ อดทนอีกไม่ กี่ปีครับผม ทางเส้นนี้ก็น่าจะได้เป็นทาง แปดเลนแน่ๆครับถ้าถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผม ก็จะวิ่งสบาย ยาวจนถึงนครพนมเลยครับอีกหน่อย ถ้ามี พัฒนาที่ดีเราก็ เดินทางกันสะดวกสบายครับผม ผมที่ไปอยู่ฝั่งสปป.ลาวนี่โอ้โหทางบ้านเขานี่ มีแต่ลูกระนาดครับ หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อครับผมบ้านเรานี่ถือว่าถนนหนทางนี้ใช้ได้เลยครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงอำเภอวัฒนานครแล้วนะครับผม ก็นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ ผมก็ จอดนอนประมาณ สามชั่วโมงครับ เพื่อจะให้เข้าแผงลูกค้าเนี่ยช่วงเช้าพอดีเพราะว่า ผมยังไม่เคยไปด้วยแล้ว เวลาเข้ากลางคืนแล้วมันหาลูกค้าลำบากครับ เรายังไม่เคยเข้าไปก็ อาศัยว่าเข้าช่วงเช้าดีกว่าเพราะถ้าเกิดผมไม่นอนเลยเมื่อคืนนี้ผมน่าจะมาถึงประมาณ น่าจะอยู่ประมาณตีห้าได้ครับผม ไม่เกินไม่น่าจะเกินนี้ เพราะตอนนี้มัน หกโมงเช้านี่ผมอยู่ไว้อยู่วัฒนานครนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ เส้นทางสายรอง อำเภอวังน้ำเย็นครับผมเพื่อเดินทาง ไปทาง จันทบุรีครับ เพราะถ้าไปทางสายหลักนี่มันมันมันไกลครับทางนี้มันเป็นเหมือนเหมือนทางลัดครับผม ผมก็จะไปโผล่อยู่แถว โรงโรงพยาบาลวังน้ำเย็นนะครับมันจะประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับผมเส้นทางนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม บรรยากาศเหมือนเราวิ่งอยู่ในแถวบ้านนอกครับ สองฝั่งก็ เป็นป่าอ้อยครับผม บรรยากาศก็ ก็ดีครับ มาช่วงเช้านี้รถมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ นี่ผมก็เดินทางออกมาถึงสายหลักแล้วครับ นี่ผมก็จะ ทำเวลาหน่อยเหยียบขึ้นมาอีกนิดนึงครับเพราะตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงเช้าแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปถึงลูกค้า ไม่เกินแปดโมงหรือเก้าโมงเนี่ยครับผม มันเวลามันกำลังสวยครับ ลูกค้ากำลังก็เพิ่งจะเริ่มตื่นครับผม นี่ก็ได้เดินทางจนมาถึง เขาเกลือแล้วครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมตอนที่ไม่ใช่ หน้าผลไม้ส่งออกจันทร์ทำไมไม่ยอมทำถนน มาทำเอาตอนหน้าฝนครับ สภาพก็ เละครับผม บรรยากาศฝนตกแบบนี้ไม่รู้ว่าผมจะมีของให้ขึ้นหรือเปล่าครับนี่ เพราะว่าวันนี้ถ้าเขาไปตัดทุเรียนไม่ได้นี่คืนนี้ผมก็ น่าจะได้นอนรออีกแล้วครับผม แต่ถ้าเกิดของเมื่อวานนี้เขาเหลือเยอะผมก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นของอยู่ครับคืนนี้
ครับผมอันนี้ผมก็ได้มาถึงแผงลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เราก็รอลูกค้าแพ็คของครับ น่าจะได้ประมาณสักห้าหกร้อยกล่องครับคืนนี้น่าจะได้ขึ้น เพื่อนๆก็ดูรถผมสิครับเละทั้งคันครับ แต่ผมกลับมาจากรอบนี้ผมก็ว่าจะเข้าล้างอัดฉีดอีกรอบหนึ่งครับเพื่อไม่ให้คราบมันฝังลึกแล้วเวลานั้นมันล้างยากครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ไงผมก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้กันครับผมสวัสดีครับ